โอ้โห นวลจันทร์ครับ ไม่ยอมรับเสียง งัดตัวนี้ขึ้นมาก่อนครับ รันจวนครับ รันจวนจิ๋วโอ้ โห รันจวนจิ๋วครับ เดี๋ยว ครับรันจวนตัวจิ๋วครับ <laughs> ขึ้นมาแล้วครับ Rapala เอ็กแดกเอฟแลบเขาดาวครับ โอ้ย โดนแล้วครับ ลากยาวเลยครับตัวนี้ อ้าวหลุดโอ้โห แม่งหลุด ไม่คิดว่าจะมีปลาใหญ่ โอ้ เอาครับ มาอีกตัวครับ หลังจวนครับ เอาขึ้นยากด้วย เชี่ยวนะครับ เชี่ยวน้ำมาก ยกขึ้นอาจจะสะบัดหลุด ครับผลงานปลาลันจวนครับกับเหยื่อ Rapala เขาดาวครับ ผลงานปลาลันจวนอีกตัวครับกับเหยื่อ Rapala เขาดาวอีลิทครับ ขนาด7 เซนนะครับโอ้ เหยื่อกระเด็นมันนี่แล้วครับ โอเคครับ โอ้โห ดุจริงๆตัวนี้สะบัดเอาออกไปได้ ครับโดนน่าจะโดนไอเตอร์ครับตัวนี้ครับ มาอย่างนี้นี่ครับ เตอร์ครับออดแอดข้างตะเภาครับ ข้างลาย อ๋อ ครับออดแอดขึ้นมาอีกตัวครับ โอ้ย ออดแอดออดแอด ข้างตะเภาครับตัวสวย โอ้โห โอ้โห นวลจันทร์ครับ อ๋อหลุดอีกโอ้โห แห้งสะบัดหลุดทุกทีเลย เผลอยกคันสูง บ้าเลย นะครับเมื่อกี้เผลอยกคันสูงไปหน่อยครับ โอ้โหเสียดายมาก เป็นปลาที่วิ่งแรงมากครับ เนี่ยเข็นกัดตัวนี้ครับ Rapala เขาดาว เดี๋ยวดูกันต่อครับ เอาลูกมันก่อนเอาลูกเขาก่อน <laughs> นี่ครับเอาตบเด็กก่อนครับไซส์ใหญ่ไม่ได้ครับ ไซส์เล็กก่อนแล้วกัน เดินเหยื่อนี่ก็ ผมก็ไม่มีสูตรตายตัวครับแล้วแต่ถนัดครับ เดินแล้วมันกัดก็ใช้ได้ สำหรับการเดินเหยื่อ ช้าบ้างเร็วบ้าง ปลาเล็กกัดครับไม่ติด โอ้โห ครับลอยเลยครับ ลอยแล้วเลี้ยวเลยอ้าวหลุด <laughs> แม่เอาตัวยากจริง โอ้โหตบไม่ติด เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ยมีปลาใหญ่ตามด้วย แม่ข้างตะเภาโฉบซะก่อน อ้าวหลุดโอ้โห <laughs> มาหลุดตรงหน้าเลย โอ้โหโอ้โห โอ้โหหลุดโอ้ เชี่ยวจริงๆตัวนี้ โหดสัตว์ โหดจริง โอ้ตะเภาน้อย เผาน้อยมาตวง โอ้ จับยากด้วยตัวเล็กเดี๋ยวต้องตามมือ โอ้ยเบาน้องเบาโอ้ ปลดแล้วปล่อยไปครับ นิ่งดีจริงครับตัวนี้ครับ อ้าวหลุดตรงนี้เลยโอ้โห แม่กำลังดุตัวนี้ หลุดอีก โอ้โหเข้าดาวครับ <laughs> ทะลองหมดแล้ว ไม่ติด กัดติดอีก โอ้โห ตือ แม่พาไปติดลากไม้ครับ เจ้าตือครับ ครับผมวันนี้ก็ลองมาดูครับที่แนวร่องคลอง น้ำก่อยครับ ก็พอได้ตัวบ้างนิดหน่อยครับ ครับ อาจจะ มีหลุดไปเยอะครับ เดี๋ยวไว้คราวหน้าครับคอยมาพบเจอกันใหม่ครับ